คำว่าหมดใจ มันเจ็บปวด คำว่าหมดขวด มันชื่นใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ มาเปิดหีบกันเลยครับ สวยสวยงามงามเลยครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่1ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ200 บาทหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่3ครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานตัดเดือยครับ ตัดช่อตัดเดือยเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ200 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่4ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระกุครับ เนื้อดินเก่าครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ เนื้อสีเหลืองครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เคลือบชะแลกสีน้ำเงินครับ สีน้ำทะเลครับ สีครามครับ สวยสวยมันๆเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อหนึกนุ่มเนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หน้างับหน้าบูชาครับ 200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ ฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ ด้านข้างครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หลังยัน 5 ครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นปางลีลาครับ ปางลีลาหลังยันครับ เนื้อว่านหรือเปล่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 11 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ โค้ดดอกจันครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 12 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงครับ ปีพ.ศ. 2521 ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 13 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์เจ้าสัวครับ ห่วงเชื่อมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญเจ้าสัวมีแล้วรวยครับ รายการที่ 14 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 15 ครับเป็นพระยาครุฑหล่อโบราณครับ พระยาครุฑหลวงพ่อผาดครับ เมตตามหาอำนาจครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่ 16 ครับเป็นพระขุนแผนเคลือบครับ ขุนแผนใบพุทราครับ ลงแชลกเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่ 17 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นกะลาตาเดียวแกะครับน่าจะเป็นรูปราหูอมจันทร์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 19 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่ 20 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 21 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 22 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆกับดำเลยครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเนียนเนียนแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อท่านคล้ายครับ ก้นโคดยันอุครับต่อโคดยันอุครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ นครศรีธรรมราชครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมก่อพลาสติกโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จหลังเต่าครับ หลังนูนครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่ 29 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ก้นกลึงครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นพระเนื้อดินท่ามะปรางครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 33 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆดำๆเลยครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ต่อโค้ดตรงสังฆาฏิครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 35 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ 36 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หลังยันครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ วัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ เปิดหีบระเบิดใจเลยครับ 200 บาทครับ บางๆเบาๆครับ ขอบคุณครับ